กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับ johnny x ครับผมวันนี้ครับผมเรามาเล่นเกม Minecraft ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคือไม่มีเกมจะ cast เราก็เลยมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม คือผมอะไปดูนรกมาแล้วทุกคน คือนรกโคตรโหดอะจริงๆผมเจอหมูอะหมูมันฆ่าคนทุกคนมันฆ่าเราอะ มาดูสำรวจในนรกกันว่ามันมีอะไรน่าดูครับผม นี่ประตูไปนรกคือผมสร้างเองเลยนะ ไป ฮัลโหลเช็ค โอ้ my god ฮัลโหล my friend มีลาวาครับผม นี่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 หมูที่ผมบอกอ่ะเนี่ยมันฆ่าผม สู้ดิ มาดิครับผม มาดิ มันเอาของผมไป ไอหมูนรก นี่ไงหมูนรกนี่ไง อืออือ มาดิครับ เออ มาดิครับเฮ้ยมันตายแล้ว อันนี้คือต้นไม้นรกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยหมูนรกนี่ไง เนี่ยไอหมูนรกเนี่ย ไอตัวนี้คือมันก็ฆ่าเรานะทุกคนมันไม่ใช่มิตรเรานะเนี่ย ไอพวกหมูนะเฮ้ย ไอพวกนี้ก็เป็นศัตรูแล้วเนี่ยไอพวกหมูเนี่ยหมูนรกเนี่ยอยากกินเนื้อหมูนรกว่ะมันจะเหมือนเนื้อหมูของเราไหมวะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ย เฮ้ยตีได้ตีได้ เอ้ยกากว่ะเฮ้ยทุกคนมันกากว่ะ ไม่รอดไอ้น้อง กากกากอย่างนี้เฮ้ย เนื้อหมูนรกโอ้โหเหมือนเนื้อหมูเรานี่แหละทุกคน ด้านล่างลาวาทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย หินอะไรเฮ้ย เห็ด ทอดไว้ก่อน เฮ้ยตัวนั้นเราขี่ได้ทุกคน ปักมันทอดไว้ก่อนว่า จำทางเดินเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหลง ผมนี่โคตรตื่นเต้นเลยว่ะ เฮ้ย ปักไว้ก่อน เพื่อ ผมอยากขี่ไอ้ตัวนี้ว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน เพราะผมไม่มีน้ำอ่ะทำไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีธนูด้วยว่ะ เฮ้ยมีธนูด้วยเหรอ เฮ้ยหมูผู้หญิงวะน่ะ ยิงมาเลย เกาะท้องเกาะท้องทุกคน เกาะท้องเลยสู้เกาะเงินไม่ได้นะ มา <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้เว้ย มาดิมาดิ เดี๋ยวผมไปเอา ที่ขุดโอ้ยโอ้ยอีกแก้วอีกแก้วกู อีกแก้วอีกแก้วรอบนี้ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าจอด กระจายหมดเลย เฮ้ยทุกคนมันออกมาข้างนอกเหรอ โอเคไม่มีใครออกมาข้างนอก เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหอยู่ครบเลยมั้งเนี่ย เรามาแบบเป็นมิตร เราไม่ใช่ศัตรูเราเป็นมิตร เฮ้ยไอตัวนี้มันไม่ทำเราเว้ย เราเป็นมิตรนะเราเป็นมิตรเราไม่ใช่ศัตรู ดูดิ มันไม่ทำผมเว้ยดูดิ แอะแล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  แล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  เฮ้ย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  เฮ้ยทุกคนมัน เอาชิปหายละเฮ้ย มีอะไรไม่ต้องเข้ามา เฮ้ยมันจะออกจาก เฮ้ยมันออกมาได้ด้วยดีนะผมทำอันนี้กันเอาไว้ ผมเคยเห็นคนอื่นเขาทำผมก็เลยทำตาม ว่าแล้ว
ทุกคนมันมีวิธีเดียว ที่จะให้หมูออกจากประตู เราต้องฆ่ามัน
เฮ้ยมาดิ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  เรามาแบบเป็นมิตร เราไม่ใช่ศัตรูเราเป็นมิตร เฮ้ยไอตัวนี้มันไม่ทำเราเว้ย เราเป็นมิตรนะเราเป็นมิตรเราไม่ใช่ศัตรู ดูดิ มันไม่ทำผมเว้ยดูดิ แอะแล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  แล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  เฮ้ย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 
ผมพยายามจะกินอาหารให้ท้องแตกตาย แต่ก็ลืมมันไม่ได้จริงๆ
เฮ้ย
เพื่อนผมยังไม่ตาย เฮ้ย
โอ้โหมันอาบในนรกได้เลยเหรอ ต้นไม้นี้เราขุดได้ไหมใช้มือขุด เฮ้ยได้ด้วย เฮ้ยต้นไม้นรก เฮ้ยเท่เลย โอเคทุกคนครับผมวันนี้ผมก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ